มันคือบ่อนอยู่ฝากไปมันคือบ่เข้ามาทางในพี่ มันสิได้ไปขึ้นฟากกกไม้พุ่นติ เป็นตาเลิกแท้เธอ ตำบ่
ว้า
โอ้ยป่ามันอยู่ไกลกว่านั้นเนาะ
อิหยังวะ
มันบ่อนอยู่
ดิกดิกอยู่
ปลาปลาปลา มันต้องมีล่ะเบิ่งปลายังบ่อนอยู่นั่น อันเด้อันเด้
ปลายังปลายังเอา ปลาย้อนปลาย้อน
ปลาย้อน
ปลาย้อนพี่น้องปลาย้อน
หุยหุยหุยอ้ายมันสิออกเด้นั่นนั่นว่าแล้ว โอ้ยปลาย้อนขึ้นมันกินหัวอาหาร
มันมัน
ปลาพี่น้อง
มันมัน
ไปเร็วตกลงน้ำแล้วตัวนี้นี่ตัวนี้ก็สิรุดอีกนี่
โอ้ มันพี่น้องมันมัน
เอาปลาตองเฮ้ย
ปล่อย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  เดี๋ยวทางมาเดี๋ยวทางมา ปล่อยปล่อยปล่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้ายเสียดายเถอะตัวนึง ขันแม่นพุ่นไปลงมังพุ่น
ไปไปไป
เอ้าฝนลิ้นตัวนั้น งามอยู่งามอยู่ <laughs> เร็วๆ มันสิลอยไปน้ำน้ำก่อนอ่ะนะ ถุงเท่ากับบ่ใส่ <laughs> มีคือวังหันบ่พุ่นเห็นบ่ป่ามันขึ้น อุ้ยวังหันมันยุ่มยำยุ่มยำอยู่ ถ้าแม่นแหที่วังหันเด้อได้บักหลายเหรอวังหัน เธอ พยายามอย่าหูดหลายเสียว ห่านมีปะย้อนคือวังหัน
เอาหูลมมันเป็นหยังบ่
เอาเงียงมันนั่นแหล้วเงียงปะย้อน
เอาก็สิบ่รู้ รู้มันหลบลง
ไหว มันอยู่ไล่มันหลบกับใคร
หันสิมากินหัวหันน้ำข้น
แมนแมนซุ่มเขาเจ้าหัวแต่ขึ้นวังหัน บัดนี้มันก็บ่ไกลกันปานใดเด้นั่นมาเฮาตึกหม้องหัน
ดู ตัวแดงมาแล้ว
มีอยู่ตัวนั่นเด้บุ้ย บุ้ยปลาเจใหญ่ <laughs> เอามาเอามา
ตรงนี้วันขึ้นเนาะ
มา
ไม่เจกว่าเพื่อได้ไปไปไป
ปลาย้อนมีอีกบ่ มีแต่ปลากระแยง
ไป
ปลากดปลา ปลา
โอ้ปลาเกียไง
บังที่ที่นู่นนี่
โอ้ ปรากฏสองแม่น บังที่ที่
สามเด้ล่ะโอ้ปลากระยังตัวหนึง
กลางจังสิบ่
โอ้ก็มันแต่ว่า
มันมันมัน
น้ำมันขึ้นเนาะ เบิ่งบัตรแรก
นี่บาทแรกตัวหนึ่งออกปลาย้อนให้แม่นแหทีดิอุ้ย ออกแล้วออกแล้ว เร็วๆ
พอดีวะ
พอดีอยู่
ได้วะอ๋อ
แต่ว่ารอบมันลงไปหอดใสเท่านั้นล่ะ ข้างบ่ข้างรอบบ่ดึงมุมซ้ายเบิ่งดู
โอ้โห ทำแล้ว
ตำตำตำ ตำแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันบัดนี้สิมีบ่ ลูกหลานขอปลาไปอยู่ไปกินนะเด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ ปลารอบเขาเจ้าคือห่างแต่
ปลานิ่นอย่างเดียว
โดดออกจากแหเด้เนาะว่าหันเนาะ
ห่าง เอานี่ใหม่
เอาคือขึ้นมาเอาสัตว์
ยังวะ
ห่วย ยังบ่ล่ะนะ ยังบ่ล่ะนะ
โอ้
แหคือขึ้นมาแบบนั้น
มันควง
อุ้ยปลาเป้าโอ้ยปลาเป้า
ในตัวเดียว
โอ้
ปากกระเป๋าจะมาออกไป
<laughs>
โอ้มันควงในตัวเดียว
เหลือตัวเดียวพี่น้อง ของใหม่ มันใหม่อีหยัง
ยังวะ แสดงมันมันออกมันต่ำ
สวยงาม บ้านรอบสองพี่น้องสิมีหยังบ่ ฮะทางผุนคือบ่อนแห้งแต่
น่าจะมีตัวใหญ่เนาะ
แม่น
มีตัวใหญ่ตึกตึกตึกต่ำเนี่ยเว้ย
<laughs> รอบนี้ทดสอบมึงซื้อดอก อู้ยคันแม่นแหทีนี่ ได้คักแล้วบาดวังหันป่าย้อน อันนี้มันแหสามเส้นหาพุ่นเนาะ
นี่บ่ปลาย้อนรอบสอง
คือบ่แล้ว
ของ
ของหากไหม อืม นั่น ปลาเจตัวหนึ่ง
สองสามตัว
ปลาขาวก็มี
เฮ้
ไข่อยู่เด้อ นั่น
สามตัว รอบสอง
อุ้ย พี่น้องมันมือนี้ขนาดรอบสองนะจ๊ะ
เออรอบสองไปไป
อีกรอบสองรอบสอง อู้ยคันแม่นบ่ต่ำนี่ไคแน่ มันต่ำนี่มันเลยเด้งเข้าไปพุ่นเนาะ
ฮะ อิหยังปลาติ
อิหยังบ่เฮาดึกบักหอยพุ่นปลายัง ปลายังขึ้นกินเหงื่ออยู่กระชังหยาบๆอยู่เนาะพี่น้อง เพีย หั่น พี่น้องปลาได้นั่นขึ้นกินเหงื่ออยู่กระชังเฮ้ย รอบสองเด้อจ้าได้บ่ได้ก็สร้าง ตึกเบิ่งเพราะว่าวังหันก็รอบสองได้สามตัว ถือว่าโอเค
ของต่อคือต่ำปลาเนาะ
<laughs> ตึกดีใจโลด <laughs> อิหยังก็สร้าง ว่าแต่บ่แม่นบักซ็อกเกอร์
โอ้ยไม่
<laughs>
โอ้ยได้บ่เนาะป่าทีนี้ ไม่เมีย
เอาบัดวังหันคือบ่มี
ออกบ่เนาะ กดกดไม่จะฆ่ากัน หักหักครึ่ง
โอ้ นายเด้บ่ บัดวังหันบัดบ่มีเนาะ <laughs> ฮี
ปลายังนี่
ปลาใหม่ <laughs> จ้านี่ก็มาสรุปยอดเนาะจ้ะ ตึกแห สี่เทื่อเนาะจ้ะ บาทแรกปลาย้อนขึ้นหยาบๆกันมัน แหที่สิได้หลายตัวอยู่ เหลือเหลือปลาย้อนสามตัวตัวที่สี่ หลุดแห นี่ก็ปลาจีใหญ่ ตึกหม่องเก่า รอบสองก็ได้สามตัวอยู่นะจ๊ะ ถือว่ามันอยู่มื้อนี้ตึกแหกลางเว้น จ้ะ